สวัสดีครับผม บ่าวมัส พาเพลิน มาแล้วพี่น้องเอ๋ย เอา ลืมติบข้าวพี่น้อง พี่น้องเอ๋ย โอ้โหย ลำม่วนบ่พี่น้อง มาจ้างผมเด้อ สิไปพากย์งานหยัง <laughs> โอ้ย กินข้าวอยู่หลังบ้าน ข้างบ้านผม สายพันธุ์อิหยังนั่นน่ะ มันคือหลายแต่ผักนี่ มื้อนี้เอาส่ำนี่ครับ เอาบวบครับ ทอดปลาเนื้ออ่อนนะครับ แม่ไข่นะพี่น้อง แล้วก็แจ่ว อ๋อ มะนาวหอมคือเก่า ตามมาด้วยนะครับเนี่ย คำละหน่วย สิโชคหมานหรือบ่โชคหมาน ผมสิซุ่มจับเอาปลาไข่เด้อพี่น้องเนี่ย นี่ โอ้ย ซุ่มแม่นแท้เนาะ ฝากต้อนคุณผู้ชมมื้อนี้ นี่ครับ กินใจเย็นๆ ครับ อยู่หลังบ้านครับมื้อนี้ บ่ได้ออกไปไส ฝนตกหนักครับ นี่ครับ จวดหลังบ้านนี่แหละครับ ปลามันเป็นปลาส้มเด้อพี่น้องครับ ปลาส้ม เมื่อวานเป็นทอด มื้อนี้เป็นปลาส้ม แซ่บ นี่ครับ คำละหน่วย ปลาส้มแซ่บ กินเบิดก้างเบิดหัว ไปก่อน พี่น้อง ขอไปครับ อยู่บ้านก็แซ่บ อยู่นกทุ่งก็แซ่บ อ้าว พี่น้องครับ บ่าวมัส เป็นปลาส้ม หมู่บ้านเป็นปลาทอด ซุ่มหาปลาไข่ นี่ตัวหนึ่ง มีไข่บ่พี่น้อง ตัวนี้บ่ไข่พี่น้องครับ ห้ามลอกเลียนแบบเด้อพี่น้องครับ บ่เอาก้างออก ครับผม